I'm a big, big girl in a big, big world. It's not.
เอาละนี่ฮานี่แล้วก็เมาเพิ่นลำแล้วก็มีตังลำมาลำก่อลำเลืองลำเลืองลำเลืองแล้วบ่เครื่องตั้งเครื่องเครื่องอยู่เครื่องกินตีตาเด็กกะเด่นนาเด่นบาทตาเด็กกะเด่นนาเด่นบาทบ่หาตั้งหาดหาดตั้งหากะลำหมูลำก่อนหาดตั้งหากะลำหมูลำก่อนแล้วบ่ก่อนตั้งก่อนตั้งก่อนก่อนเจ้าก่อนคอยแล้วเด้ออายขึ้นไปสิปอยก็รับก่อนดีแล้วก็มีตังมีคนละอย่างมีตังตังมันบ่คือกันกะเด้อขันต่างกันต่างขันละขันลิ้นขันแก้วต่างขันละขันแก้วขันลิ้นกินตั้งกินละกินบูกินข้าวหอมดอกไก่ดอกไก่มากินผู้สาวเวลาดมแก้มได้แอบตักแอบลำเลืองลำเลืองแล้วบ่เครื่องตั้งเครื่องเครื่องอยู่เครื่องกินตีตาเด็กกะเด่นนาเด่นบาทตาเด็กกะเด่นนาเด่นบาทบ่หาตั้งหาดหาดตั้งหากะลำหมูลำก่อนหาดตั้งหากะลำหมูลำก่อนแล้วบ่ก่อนตั้งก่อนตั้งก่อนก่อนเจ้าก่อนคอยแล้วเด้ออายขึ้นไปสิปอยก็รับก่อนดีแล้วก็มีตังมีคนละอย่างมีตังตังมันบ่คือกันกะเด้อขันต่างกันต่างขันละขันลิ้นขันแก้วต่างขันละขันแก้วขันลิ้นกินตั้งกินละกินบูกินข้าวหอมดอกไก่ดอกไก่มากินผู้สาวเวลาดมแก้มได้แอบตักแอบ
สงกรานต์ผม
ขนาด9
ผมยิงไปหลายคนนะสงกรานต์อ่ะ
เขาบอกให้พูด
ขนาด9เหรอ
ปืนฉีดน้ำ
เขาบอกให้พูดแก้วหน่อย
แก้ว นี่เขาเรียกว่าคนข้างรักคนเรามีความรักก็ต้องอยู่ด้วยกัน นะ คนที่ไม่มีความรักก็คือคนที่ไม่ใช่ขโมย เพราะว่าไม่เคยรักใคร
คนละรัก
เอาคนละรักนะพี่
อันนั้นรักรอลิง
1 ปีครึ่งเดือน ตอนนี้คบกันกี่ปีแล้วพี่
คบกันประมาณ14 วัน
14 วันนี่กักตัวโควิดใช่ไหม
พี่14 วันวาเลนไทน์ใช่ไหม
14 วันที่เขาอยู่ด้วยกันเขาก็ได้ซี้กันแล้ว นะหลังจากที่เขาซี้กันเนี่ยท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านจะต้องตัดสินใจว่า1 ปีครึ่งเดือนเขาจะสามารถทำได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นต้องไปหาสงกรานต์
ขนาด9
ผมยิงไปหลายคนนะสงกรานต์อ่ะ
เขาบอกให้พูด
ขนาด9เหรอ
ปืนฉีดน้ำ
เขาบอกให้พูดแก้วหน่อย
แก้ว นี่เขาเรียกว่าคนข้างรัก คนเรามีความรักก็ต้องอยู่ด้วยกัน นะ คนที่ไม่มีความรักก็คือคนที่ไม่ใช่ขโมย เพราะว่าไม่เคยรักใคร
คนละรัก
เอาคนละรักนะพี่
อันนั้นรักรอลิง
1 ปีครึ่งเดือน ตอนนี้คบกันกี่ปีแล้วพี่
คบกันประมาณ14 วัน
14 วันนี่กักตัวโควิดใช่ไหม
พี่14 วันวาเลนไทน์ใช่ไหม
14 วันที่เขาอยู่ด้วยกันเขาก็ได้ซี้กันแล้ว นะหลังจากที่เขาซี้กันเนี่ยท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านจะต้องตัดสินใจว่า1 ปีครึ่งเดือนเขาจะสามารถทำได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นต้องไปหา
อันนี้ก็อยู่ข้างบน
กินเขาเลยคือจะสีกันข้างนอกมาแรกเนาะ
อืม
คือจะสีกันข้างนอก
ผม
มีความโต แก้ว แก้ว
นี่ครับ เก่งลายพรางโดนจับอีกรอบนะครับ
เกิดจากอะไร
การซี่กัน
เพราะอะไร
ก็ซี่กันไง
ไม่ซี่กันก็ไม่
คนเรารักกันชอบกัน
บอกเลขสีให้กันแล้วไปซื้อหวย
ไม่ซี่กันเลยซี่กันเลยซี่จิ๊ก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 เนี่ย
ซี่คือ อ๋อ
แจ๋ว
แล้ว ซาวดนตรี
ได้ไหม ได้ครับ เดี๋ยวส่งให้เลยเดี๋ยวรอไลฟ์เสร็จมันอยู่เครื่องนี้
สุดยอดเลย
เนี่ยพี่ต่อมีไลน์พี่ต่อ
ไม่ซาว
เกิดจากอะไร
การซี่กัน
เพราะอะไร
ก็ซี่กันไง
ไม่ซี่กันก็ไม่
คนเรารักกันชอบกัน
บอกเลขสีให้กันแล้วไปซื้อหวย
ไม่ซี่กันเลยซี่กันเลยซี่จิ๊ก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 เนี่ย
ซี่คือ อ๋อ
แจ๋ว
แล้ว ซาวดนตรี
ได้ไหม
cover เลย
ได้ครับ เดี๋ยวส่งให้เลยเดี๋ยวรอไลฟ์เสร็จมันอยู่เครื่องนี้ สุดยอดเลย เนี่ยพี่ต่อมีไลน์พี่ต่อได้พี่ต่อ ได้เลยดิ ใครมีอันนี้ใช้บ้างอ่ะ ใครมีอันนี้ใช้บ้าง ช่วยปักหมุดมาให้พี่หน่อยดิ รายละเอียดราคา สั่งซื้อได้ที่ไหน เดี๋ยวพี่ปักหมุดไว้ให้ ใครมีใช้บ้างเร็ว ช่วยปักหมุดไว้หน่อย กำลังเดินทางไปบุรีรัมย์ครับ
World's not a big, big thing.